สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำเค้กมะพร้าวนมสด หรือเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนมสดใส่ซอสมะพร้าวอ่อนนะคะ ทำเป็น layer cake ค่ะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะจิ๊บทำเป็นเค้กวันเกิดให้แม่ง่ายๆนะคะ รับรองว่าสูตรนี้ทำง่ายและอร่อยแน่นอนค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะไปทำตัวซอสมะพร้าวอ่อนกันเอาไว้ก่อนเลยนะคะ มะพร้าวอ่อนค่ะ วันนี้จิ๊บใช้มะพร้าวน้ำหอมสองลูกนะคะ จะขูดได้เนื้อประมาณสองร้อยกรัม บางครั้งก็ถ้าอ่อนมากๆก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ จิ๊บใช้ที่ขูดขูดแบบนี้นะคะ ก็ทำให้หมดทั้งสองลูกเลยค่ะ ก็จะได้เนื้อมะพร้าวอ่อนประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำตาล สี่สิบ กรัม ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้ สิบห้า กรัม คนให้เข้ากันก่อนนะคะ การคนให้เข้ากันก่อนเนี่ยเวลาเราไปผสมของเหลวจะเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะคะ น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กะทิ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ใส่รวมกันลงไปแล้วคนให้เข้ากันเลยค่ะ เห็นไหมคะ คนเข้ากันง่ายมากๆเลย แป้งก็จะไม่เป็นเม็ดละค่ะ ต่อไปนะคะจะใส่เกลือค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งแล้วนำไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อนคนตลอดเวลานะคะ จนซอสข้นขึ้นเลยค่ะ อ่ะ เราก็จะคนไปสักพักนึงนะคะ พอเขาเริ่มร้อนนะ จิ๊บจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมถึงสองร้อย กรัมนะคะ หรือว่ามะพร้าวน้ำหอมสองลูกค่ะ ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ ทีนี้ก็คนตลอดเวลานะคะ จนซอสเขาข้นขึ้น นี่ค่ะ จิ๊บก็คนมาจนซอสเขาข้นขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเขาข้นขึ้นเราก็คนต่ออีกพักหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเขาก็จะไม่ข้นไปกว่านี้นะคะ ก็จะได้เนื้อซอสประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาพักไว้ก่อนนะคะ พักให้เย็นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปทำชิฟฟ่อนเค้กนมสดกันนะคะ เราก็จะตวงวัตถุดิบเอาไว้แล้วก็วอร์มเตาอบเอาไว้เลยค่ะ เวลาเราตีเค้กเสร็จเราจะได้เข้าอบได้เลยเนาะ เรามาเริ่มที่ไข่แดงเบอร์สอง สามฟองค่ะ น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม คนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ อ่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จแล้วใส่กะทิ สี่สิบ กรัม นมสด หกสิบห้า กรัม น้ำมันพืชวันนี้จิ๊บใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เจ็ดสิบห้า กรัม จิ๊บใส่กลิ่นนมเนยครีมลงไปด้วยนะคะ ครึ่งช้อนชา ใครจะใส่เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราจะร่อนแป้งลงไปนะคะ แป้งเค้ก แปดสิบ กรัม นมผง สามสิบ กรัม ผงฟู ครึ่งช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็ร่อนรวมกันลงไปในชามได้เลยค่ะ พอร่อนลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ คนให้แป้งไม่เป็นเม็ดค่ะ เอาให้เข้ากันดีนะคะ แต่อย่าคนนานเกินไปแป้งจะเหนียวนะคะ จะทำให้เค้กของเราไม่ขึ้นฟู เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เราจะไปทำส่วนของไข่ขาวกันนะคะ ไข่ขาวเบอร์สอง สามฟองค่ะ จิ๊บใส่ cream of tartar ลงไปเลยนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วใช้เครื่องตีตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ให้เป็นฟองใหญ่ๆนะคะ แล้วใส่น้ำตาล หกสิบ กรัม จิ๊บแบ่งใส่สามรอบนะคะ ใส่รอบแรกลงไปเสร็จแล้วตีไปสักพักนึงให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่รอบที่สองรอบที่สามลงไปได้เลยค่ะ เราจะตีด้วยความเร็วสูงให้ตั้งยอดกลาง หรือให้งุ้มเป็นปากเหี่ยวค่ะถ้าเมอแรงของเราได้ที่นะคะ เขาก็จะเงาสวยและเห็นเป็นริ้วเครื่องตีค่ะ นี่ถ้างุ้มเป็นปากเหี่ยวแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราจะตีความเร็วต่ำตัดฟองอากาศประมาณหนึ่งนาทีนะคะ อ่ะ แค่นี้เมอแรงของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสมทั้งสองอย่างของเราก็พร้อมแล้ว เราจะนำมาผสมรวมกันนะคะ ตักส่วนของไข่ขาวใส่ส่วนของไข่แดงค่ะ แบ่งใส่สามรอบเท่าๆกันนะคะ ใส่แล้วตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือค่ะ ทำเร็วแต่เบามือ จะใช้ตะกร้อหรือพยางก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ส่วนที่สอง ส่วนที่สามตามลงไปเลยค่ะ ส่วนหนึ่งถึงสองเนี่ยไม่ต้องเข้ากันดีมากก็ได้นะคะ แต่ครั้งที่สามเนี่ยเราจะตะล่อมให้เข้ากันดีเลยค่ะ ก็ตะล่อมไม่ให้เขาเห็นลายนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะใช้พายางช่วยในการตะล่อมนะคะ จะได้ตะล่อมเข้ากันดีนะ ตะล่อมเร็วแบบเบามือเหมือนเดิมค่ะ จนเนื้อ batter เข้ากันดีก็จะได้เนื้อ batter ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่พิมพ์รองกระดาษไข จิ๊บใช้พิมพ์สองปอนด์ค่ะ เกลี่ยหน้าเข้านิดนึงนะคะ แล้วกระแทก หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนเข้าอบเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ แล้วนำไปอบ วันนี้จิ๊บอบไอน้ำนะคะ อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างปิดพัดลมเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เวลาในการอบก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ พออบเสร็จแล้วนะคะ นำมากระแทก หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กนะคะ เสร็จแล้วจิ๊บก็จะคว่ำพักไว้ให้เค้กเย็นนะคะ พอเค้กเย็นเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาพิมพ์ออกนะคะ เอากระดาษรองออกด้วยค่ะ นี่เนื้อเค้กของเราก็นุ่มมากๆเลยนะคะ ต่อไปจิ๊บจะตัดเป็น layer นะคะ จิ๊บจะแบ่งเป็นสองชิ้นนะ เพื่อที่จะใส่ซอสมะพร้าวลงไปตรงกลางนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จิ๊บทาน้ำเชื่อมด้วยค่ะ น้ำเชื่อมนี่จะทาหรือไม่ทาก็ได้นะคะ สูตรน้ำเชื่อมจิ๊บมีให้ใต้คลิปนะคะ ก็ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วพักไว้ก่อนนะคะ แล้วจิ๊บก็จะไปตีบัตเตอร์ครีมค่ะวันนี้ สูตรและวิธีการทำบัตเตอร์ครีมนะคะ จิ๊บทำคลิปแยกไว้ให้ จิ๊บจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็เอาบัตเตอร์ครีมนะคะมาบีบใส่ขอบเค้กนะคะ แล้วจิ๊บก็จะใส่ซอสมะพร้าวอ่อนลงไปตรงกลางนะคะ จิ๊บก็จะใส่ลงไปครึ่งนึงนะคะ อีกครึ่งนึงจิ๊บจะใส่ด้านบนนะ เสร็จแล้วนะคะก็เอาเค้กอีกชิ้นเนี่ยวางด้านบนแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ซอสมะพร้าวอ่อนด้านบนด้วยนะคะ แล้วจิ๊บก็จะเอาบัตเตอร์ครีมเนี่ยปาดขอบเค้กทีหลังนะคะ เพราะว่าจิ๊บทำไม่เยอะนะวันนี้ แต่ละคนไม่ชอบกินครีมกันเลยค่ะ รักสุขภาพกันเนาะ แต่จิ๊บก็จะใส่บางๆนะคะ เพื่อเวลานำไปแช่ตู้เย็นเนื้อเค้กของเราจะได้ไม่แห้งเนาะ แล้วบัตเตอร์ครีมสูตรนี้นะคะ จิ๊บไม่ได้ใส่เนยขาวนะคะ เขาจะทนความร้อนไม่ได้ และอากาศวันนี้คือร้อนมากๆนะคะ จิ๊บก็รีบปาดรีบนำไปแช่ตู้เย็นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ก่อนนะคะ จิ๊บก็จะไม่ได้ตัดให้ดูนะคะ เพราะคนที่ตัดคือแม่ของจิ๊บค่ะเนี่ยค่ะ จิ๊บมีภาพให้ดูด้วย เนี่ยค่ะวันเกิดแม่ง่ายๆนะคะ ทำเค้กหนึ่งชิ้นแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วค่ะ เค้กของจิ๊บก็ประมาณนี้นะคะ ไฟอาจจะมืดนิดนึงนะ แต่รับรองว่าสูตรนี้อร่อยเพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ